การนับเวลาและเทียบศักราชในประวัติศาสตร์สากล เมื่อมนุษย์มีการดำเนินชีวิตและทำกิจกรรมต่อเนื่องที่ใช้ระยะเวลายาวนาน ดังนั้น มนุษย์จึงต้องกำหนดช่วงเวลาซึ่งเป็นที่ยอมรับและสามารถใช้ร่วมกันได้ในสังคม เพื่อให้เกิดความเข้าใจในเหตุการณ์ มนุษย์จึงได้กำหนดศักราชขึ้นเพื่อใช้นับเวลาทุกๆหนึ่งปี โดยเกณฑ์การกำหนดศักราชนี้จะแตกต่างกันไปตามแนวคิดและความเชื่อในแต่ละสังคม ศักราชที่ใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์สากลที่สำคัญได้แก่ คริสตศักราช คริสตศักราชเป็นศักราชสากลที่ใช้อยู่ทั่วโลกในปัจจุบัน คริสตศักราชที่หนึ่งเริ่มต้นเมื่อวันที่หนึ่งมกราปีเจ็ดร้อยห้าสิบสี่แห่งศักราชโรมัน การเริ่มต้นคำนวณคริสตศักราชเริ่มขึ้นเมื่อคริสตศักราชห้าร้อยยี่สิบห้า เมื่อสมเด็จพระสันตะปาปา นักบุญจอห์นที่หนึ่ง ทรงมอบหมายให้นักบวชชื่อไดโอนิซุส เอ็กซิกูรุส คำนวณวันอีสเตอร์สำหรับใช้ระยะคริสตศักราช